โอ้ยบ่ไปเฮ็ดหยังดอกมาเฝ้าปู่อยู่นี่ละเงินปู่หลาย
สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับนวลพารวยค่ะ
ปวกมัน
ปู่
มาฟังแม่
เจาะว่าซั่น
ปู่ฝังไว้หลายจนปวกจ๋อบ่ค่ะ
สมพรผู้เล่าโชค
ว่าสิกวดแต่หนาๆออกแต่มันอังกันว่าซั่นว่า <laughs>
หมานโชคดีงวด หนึ่งเจ็ด มาฟังจากปากแม่สมพรค่ะในงวดนี้เนาะค่ะ
ได้ยินบ่ล่ะมันอังกัน ของพ่อละหลายมันอังกันว่าซั่นว่า
ขอ ขอเบิกไปใช้แหน่เด้อปู่
เออ
หลาย
ขอเบิกไปใส่แน่ว่าซั่นลงซื้อไว้ไผสิเอาก็ลงซื้อไว้
จ้า ค่ะ
ถ้าบ่มาลงซื้อก็บ่ได้เด้
จ้า
โอ้จ้า
มาให้เราเห็นหน้าโอ้หน้าแบบนี้เราจะได้แจกถูก
<laughs> จ้า
แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
โอ้มันเป็นผู้หน้าแบบนี้มันสิไปแจกผิดคนได้แล้วอ่ะพวกเจาะแล้ว
โอ้ เราแซ่บ
มันอังกันว่าซั่นว่ามันอัง
แม่สมพรจะ
ค่ะ
กัน
แม่นเล่าเว้าดี
ค่ะ
มันอังกันเด้แล้วว่า
อืมเราเว้าดีเฮ็ดแนวกินก็แซ่บ
เมื่อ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 นี้ถามแล้วว่าพอเป็นจังไดล่ะ โอ้ยพ่อก็ต้องติดขายก่อนละเว้ยพ่อยังบ่ได้กินหยังเลยปู่ฮ่องเต้เพิ่นก็ปรึกษาหารือกันอยู่เลี้ยงปู่ฮ่องเต้แล้วพู้นแล้วว่าซั่นแล้วว่า
โอ้ค่ะ
เลี้ยงปู่ฮ่องเต้แล้วมื้อใดพุ่นล่ะแล้วว่า เตรียมท่าไว้ก่อนไปหามาหมดแล้วล่ะอาหารจีนอาหารฮ่องเต้
เลี้ยงอาหารทะเล อาหารทะเลก็มีบ่ค่ะ
บ่บ่อาหารอะอหย่างเพิ่นฮ้องอาหารฮ่องเต้
อ๋อค่ะ เหลาเหลา
อาหารเหลา
ค่ะ
แต่ที่นี่
เมื่อใดจ้ะเมื่อใดเลี้ยง
บอกบ่ได้อย่าว่าเด้อย่านเพิ่นมาพร้อมกันบ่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 แม่นว่าสิหวงนะ
จ้าจ้า
ย่านจังหวะเพิ่นสิโอ้ยตึมมาสิเฮ็ดจังไดบัด
โอ้ค่ะ
แห้งอันเดี๋ยวนี้แห้งโควิดเนาะ
ค่ะเข้าใจเข้าใจอยู่ค่ะเข้าใจอยู่เนาะค่ะ
เออมันโควิดเข้าใจอยู่เนาะเออแต่ว่าเบิ่งบ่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 
ค่ะ
บ่แม่นว่าดังแล้วสิเว้าจั่งซั้นสิย่านเพิ่นมาพร้อมกัน
ค่ะ
เออไอ้สำคัญทยอยมาห่างๆจังซี่ใครติ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ว่าเดี๋ยวนี้มันไวอ่ะโอ้ยแม่โสภสิเลี้ยงตึมติบัดนี้ตึมตึมก็คือเก่าแหละก็สิออกสิบอกทุกซ่องนั่นล่ะแต่ว่ามันเอาเอาไปนอนคิดก่อนเนาะปู่ว่า
จ้า
เจ็ดเศียรสององค์
เจ็ดเศียรสององค์
สร้างเสร็จพร้อมกันเลี้ยงกันซ่องลอง
อืม
เอาอันนี้อันเดียวอันอื่นน่ะปล่อยมันผ่านหูไปเถอะมันสิเบิดเงินหลาย
บ่
เอาอันนี้อันเดียว
โอ้
อัน
เนาะ
ให้
เดียวนี่ล่ะ
ค่ะ
ให้เน้นอันนี้
อ๋อฟังแม่สมพรเว้า
ให้เน้นอันนี้อันเดียวอัน
ให้
เด้
อื่นเนี่
เน้นอัน
อค่ะ
ยพักไว้สักก่อน
นี้อันนี้ ค่ะ
ค่ะ
พักไว้พักไว้ปู่เราย่ำมาซ้ำนี่
จ้า
ที่นี่เราก็จะค่อยแจ้งเรื่อยแจ้งเรื่อยตัว
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
แต่ที่นี่เพิ่นเมื่อวานหนูมาหนูก็มาเลี้ยงปูปูตาปูคุ้มอย่างเลี้ยงแล้ว
ค่ะ
คนก็มาถึงพอพอก็จะมาเอาแต่ค่าน้ำมันค่าน้ำมันเราก็บอกแล้วว่าเขาขืนแล้วก็บ่ฟังไปกันเบิดประเทศไทย
อืม เออเนี่ย
โอ
ฟัง้แม่สมพรคุณเล่าไก่ชิดเนาะ
ฟังเราเว้าเด้อค่ะฟัง
เออเขาบอกเขาขืนแล้ว
ค่ะ
ที่นี่เขาจะเอาเท่าโตเอาเขาจะเอาอย่างเดียวเด้อบัดเนี่ย
จ้า
เขาได้โอกาสเขาจะเอาอย่างเดียวพี่น้องก็ไปเบิดเมือง
ค่ะ
ค่ะ
เออโควิดสิบเก้า
ชัดเจนแล้วเนาะจ้ะ
พอโคโควิดยี่สิบสี่หายแล้วก็พาไปอีกเด้บัดเนี่ย ไปกวดกันอีกได้บัดเนี่ยโอ้ยใจเย็นๆเรายังเราว่าพอยังบ่ทันเฮ็ดหยังเลยว่าซั่นว่า
<chuckles>
ค่ะ
นี่หยังพอก็ยังบ่ได้ขนาดหนูมาเลี้ยงเพิ่นเก็บทุกมื้อนั่นน่ะเพิ่นยังว่าเพิ่นยังบ่ได้หยังเลยว่าซั่น
อืม
หนูมาเก็บทุกมื้อนี่เดี๋ยวหนูมาสิบห้าเนาะหนูก็เลี้ยงสิบหกหนูบ่ได้มาสิบเจ็ดก็เลี้ยง
ค่ะ
สิบแปดก็เลี้ยง เว้นสิบเก้าแล้วว่ะ
อืม
เมื่อคืนมาก็เลี้ยง
อืม
ว่า
เดือนสิบเก้า
เลี้ยงเบิดแหละแต่ว่าเราว่า พอยังบ่มีหยังเลยผัดว่าโอ้ยเสียงว่ากินจนอิ่มแล้วแล้วว่ะ อืม
อืม
เมื่อวานเพิ่นก็มาแต่ไก่เด้
พี่กับหนูลงกัน
เพิ่นก็มาแต่ไก่เพิ่นก็อีหยังนะเอาหมูดิ
พี่ขี่รถแลนเลย
เพิ่นเอาหมูหมูหันมามาเมื่อวานนี่
ไปถามย้ายขายทางสั่น ขึ้นมากเลย
ค่ะ
แต่นี่ลูกก็เลยว่าพอลูกเตรียมแล้วสิเฮ็ดหยังเอาค่ำๆพออิ่มอยู่ว่าซั่นค่ำๆเด้อว่าซั่นว่า
โอ๊ย อีพ่อเลาอิ่มตลอดเนาะ
ถามแล้วเพิ่นบ่รับโทรศัพท์
เออ
อืม
อิ่ม ที่ไอไอเรื่องโทรศัพท์ของสมพรเนี่ยที่บ่ให้บ่แม่นหยังดอกเนาะ ผู้ใดโทรไปก็จะถามว่าได้เลขตัวใดสมพรก็เบิ่งคือกันน่ะเบิ่งเจ้าของหารอบหกรอบเบิ่งคิดคือกัน
ค่ะ
ก็จะถามเอาตัวใด
ค่ะ
เอาล่างหรือเอาเทิงดีจะกลับบ่ว่าโอ้ยมันก็ตอบบ่ได้ล่ะสมพรว่าแม่นผู้ให้เลขเนาะปู่เป็นคนให้ก็พากันตีเอาซั่นตัว
ค่ะ
สิตีสิตีแบบใดผู้มีบุญก็ตีถือกันน่ะ
แม่นค่ะแม่น
เออตีอันเดียวนี่ละบ่ต้องไปตีแนวอื่นดอกตีอันเดียวที่เว้าไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตีอยู่จังซั่นล่ะตีให้สลบไปเลยนั่น
<chuckles> ตีจุดนี้ให้สลบไปเลยเนาะค่ะ
ตีจุดนี่ให้สลบเลยมันสิออกมาแบบใด
โอ้จัก ตีจังไหนเนาะก่อนคำเอ้ยเหลือเฮียงปึกเรียนหน่อย
กันหนูก็สิไปตีคือกันเด้
ค่ะ
บ่แม่นว่าหนูคิดได้แล้วเด้เนี่ย พัดพัดเห็นปู่ชีพขาวเพิ่นว่าว่าขึ้นไปหาเพิ่นผู้ใดก็โอ้ยซอยลูกเนี่ยแล้วก็บอกแต่จังซี่
เพราะว่า
เอาแล้วบอกน้ำนะ
จ้ะ
แล้วบอกแค่นี้แหละ
อ๋อ ค่ะ
คนอื่นก็จะมันน้ำเอาให้ค่าน้ำมันแน่อีกละเดี๋ยวค่าน้ำมันอีกละ เพิ่นสลาดเพิ่นสิว่าให้ค่าน้ำมัน
ไปไป ค่ะ
งวดที่แล้วเพิ่นให้แล้วเนาะ
ค่ะ
สิบเจ็ดนั่นแต่งวดนี้เพิ่นจะให้ค่าน้ำมันอีกโว้ยปู่เราสลาดกว่านั้นอีก
อืม
โอ้ ค่ะ ค่ะ
จะไปเอาซ้ำเก่าแล้วบ่ได้แล้ว มื้อเช้าเราวางไหนเนาะ เอ๊ะห้องเต้นี่สูงเท่าใดฮือว่าซั่นว่า
อืม
แล้วเว้ามื้อเช้านี่
ค่ะ
เอาพ่อสูงเท่าใดพ่อก็บอกไปยังยังบ่ได้กินค่าคายเลยพ่อสิบอกได้ติว่าซั่นว่าแล้วว่า
<chuckles>
เออ
สลาดเปล่าเนาะปูได้เก่งนี่
เว้ย ยังบ่ได้ขายค่าขายพอถ่าค่าขายก่อนแล้วว่า
อ๋อค่ะ
อืม แล้วว่า แล้วว่าส่ำนั้นล่ะ ยังบ่ได้ดอกว่าซั่น
ก็ก็ฟังอีพ่อเลากินฮ่อง เอ่อ อาหารฮ่องเต้มื้ออื่นก่อนเนาะค่ะ
บ่ปู่ของเต้แล้วกินผู้เดียว
โอ้
ปู่ปู่ของเต้แล้วกินผู้เดียวแล้ว
เอาไปมาต้อง
เราบ่ได้ให้ไผไปยุ่งเด้
โอ้ค่ะ
หนูได้ไปจัดถ้วยมาเก้าสุดแปดสุดเก้าสุดคุณเอาไปซื้อมาเบิดแล้ว ผัดมาถามปู่พอลูกไปสั่งมาถือบ่ถืออันนั้นอันนี้ถือบ่ถือ
ค่ะ ค่ะ
แต่ผัดว่าอหย่างนะ เอาพ่อเราจัดจักอันแก้วกับแก้วเดียวจานกับจานเดียวเพิ่นกินองค์เดียว เพิ่นสูงเพิ่นใหญ่เพิ่นเป็น
อ๋อ
เพิ่นใหญ่จัดอ่ะ
ค่ะ
เพิ่นใหญ่อ่ะ แต่ว่าปู่ที่เซิญเพิ่นเองที่นี่เพิ่นจะให้ ให้เอายกยกหุ่นเพิ่นลงมานี่เลย สิเลี้ยง
จ้ะ
ถามเบิดแล้วไอ้ของที่ซื้อมาสั่งมานี่ถูกต้องบ่ถูกต้องเบิดเลย
ค่ะ
สบายใจแล้วคนจัด
ค่ะ
ถูกต้องเบิดว่าซั่นว่า
บ่ขาดจักอย่างเนาะค่ะ
แต่ว่า บ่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 ขาด บ่ขาด
ค่ะ
ที่นี่เลี้ยงแล้วก็โอ้สบายใจแต่ว่า สมพรน่ะฝันบ่ค่อยดีงวดนี้ ก็เลยบ่กล้าสิขยึกปานใด
ค่ะ
เอาแม่
ฝันฝันบ่ดี บ่กล้าขยึกปานใด ได้แล้วพากันได้แล้วก็ใจเย็นๆไปเอางวดหน้าพุ่นก็ได้ดอกงวดนี้ก็เบิ่งเขาไปก่อนเนี่ยก็ได้ดอกมันสิ
ค่ะ
ค่ะ
เบิด
แม่สมพร
เราเย็นได้แล้วเรา
เล่าเล่ายืนเล่ายืน
บ่ยืนยืนบ่ได้นี่ยังหลายอยู่
เอายังอยู่บ่จ้า
เออแต่ที่นี่ ถืองวดนึงตัวสิทุ่มใส่มันเบิดเด้บัด
ค่ะ
ไปตั้งนับหนึ่งใหม่อีกมันสินับไหวติ โอ้ยเงินปูแล้วก็
เอา
ว่าหลายจักเราให้บ่ให้แล้วเนาะ
จ้า
ใครอยากได้ก็มาเอาเด้อปวกเจาะว่าซั่นว่า
โอ
อ
ป้วกเจาะ
ย
ืม
กวดแต่นานาออกซื่อๆมันอังกันว่าซั่นแล้วว่า
เอา ค่ะ เอารัดมานี่ขอเบิกไปใส่น้ำแน่เด้อปูเด้อ
ตั้ง ตั้งกล้องน้ำแน่
เออไป
กินข้าวของก็เยี่ยมแม่สมพรว่าจังไดก็เว้ากับกล้องเฮห้าดูนี่
เออ <laughs> โอ้ยสิบ่เว้าซ้ำอีกว่าสิเว้นแนวบ่นี่
มีหยังมาฝากพี่น้องแน่ ว่าจังไดฝันว่าจังไดก็
ฝันเห็นเฒ่าแก่
ครับเว้าไปครับผม
ฝันเห็นเฒ่าแก่ ว่างวดงวดที่ว่าเราปล่อยหาเจ็ดศูนย์นั่น
ครับ
งวดนั้นไปเบิดสี่แสนพุ่น บ่ได้เบิดหน่อยๆเด้งวดหาเจ็ดศูนย์ที่เราบอกนั่น
ครับ ครับ
สมพรก็หลงสนคือกันขนาดบอกพี่น้องแล้วบอกเป็นโตอย่าไปเอา <laughs> พอเราบอกโอ้มันคือว่าถือใจแท้เจ็ดศูนย์เคยได้หลายล้านเอาแม่มอีกก่อนว่าเป็นล้มที่บัดนี้ เจ็ดสองมันล่ำลอตเตอรี่หลายผัดออกข้างเทิงบัดนี้ลอตเตอรี่บ่มาก็วิ่งไปอีกตัว
อืม
ก็เจ๊เจ้าจักรยานมาให้ปูเราก็บ่เอางวดนั้น
อืม อืม
เอาเจ็ดสองมาโซ่กับถุงอันถุงหิวนึงที่
เออ
บัดบัดมาได้ขึ้นมาได้ขึ้นหนึ่งเจ็ดบ่ครับ
โอ้สิบห้าเอาสิบห้ามาโซ่ถุงหิวนึงพี่นางหัวกวนใจอยู่
สองแสนพุ่นน่ะซื้อมาน่ะ สองแสนพุ่นน่ะ
บาดสิได้ขึ้นแม่นมาได้ขึ้นหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะ
ถ้าถ้าบ่มาเมื่อหลังก็หลงอีกอะ
อ๋อค่ะ
เมื่อหลังนั่นมาถามคักถ้าผู้ใดเขาเบิ่งถ้าเขาเบิ่งคักได้หลายอยู่
ค่ะ
ที่ว่ามาถามน่ะต้องตีปัญหาเอาเด้อที่ว่า งวดนั่นงวดที่ผ่านมาเนาะ ไอ้เราบอกก็ไม่เฒ่าแซ่บเวอร์นะว่าสิกลับบ้านบ่ต้องกลับดอกเอาลูกสิไปซื้อเลขว่าซั่นว่าสิซื้อหยังยากกะโทรฮัลโหลก็ได้ตัวฮัลโหลหนึ่งห้ามีไหม
ค่ะ
สมพรได้ยินก็ไปคือกันละเว้ยบ่อยู่หัวมาแล้วญาติบ่ทันเขา ไปเอาฮอดกรุงเทพพุ่นญาติมันเบิด <laughs> เดี๋ยวฮอดกรุงเทพ พอเอามาแล้วเอ้ามันคือฝันทะแม่งทะแม่งว่ะ ไปหาปู่อีกก่อนว่าซั่นมามื้อนั้นมาถาม พอแล้วสิบห้าเขาว่าจังไดล่ะมาถามเองดีกว่าว่ะ เอ้าเขาจะว่าจังได พ่อก็ถามว่าหนึ่งห้ามีไหม มี ว่าซั่นเขาตอบว่ามีสิมีเงินจ่ายบ่ล่ะว่าซั่นเอ้าไผถามล่ะพ่อ
จ้ะ
สิมีเงินจ่ายบ่ไผถามว่าซั่น เอ้าคือว่าจังซั่นพ่อ หักเอาก็ได้ว่าซั่นอีนางหล่ามันเคยว่าว่าซั่นเราว่าแม่หอมหวนน่ะเคยว่าเราได้ยินเราก็ออกไปแต่พุ่น
ค่ะ
หนูก็ไปนั่งคิดนอนคิดอยู่ดิ เอ้า มีแต่สิมีเงินจ่ายบ่เอ้าตายห่าละสิมีเงินจ่ายบ่ไผจ่ายไผวะ
อืม
เจ้ามือใจเราคือสิถาม
อืม
เออแต่เวลาเราเว้า
ครับ
ฟังดีๆเอ้า เว้าแบบนี้หนูก็เอะใจหนูเบิ่งห้ารอบพุ่น ก่อเบิ่งแต่คำนี้โดยเฉพาะเลยถอยหลังมา ถอยหลังมา บ่แม่นแล้วบัดนี้ไปใหม่อีกก่อน
แกงกันเจ๊
ไปใหม่ผ่อนมามื้อหลังพอว่าซั่นเราบ่ให้ไปเจียกตุ่มซะว่าซั่น
ครับ
ไปเจียกตุ่มไปว่าซั่นว่าแล้ว
นอนบวกสนุก
ไปเจียกตุ่มซะ
อยากต้มนอนบวก
ไปเจียกตุ่มสองมือคุณเดี๋ยวจังนึกได้โอ้ไปเจียกตุ่ม สองมือได้จังนึกได้คำว่าเจียกตุ่มนั่น ไปไปเจียกตุ่มหมายความว่าจั่งใดวะ